ก็สวัสดีครับ ผมห่างหายจากการทำคลิปไปเป็นเวลานานมากเลย ทีนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อคลิปนะครับ ตามวัยที่ผมโตขึ้นมา ก็ channel นี้ผมก็เอาไว้ทำเวลาว่างๆ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ต่อปริญญาโท แล้วก็ รอทำงานช่วงปิดเทอมอยู่นะครับ ก็ สำหรับ channel ใหม่นี้ผมก็จะทำเนื้อหาเกี่ยวกับสาระเกี่ยวกับธุรกิจเกมข่าวสารต่างๆนะครับ ก็ ทำให้มันโตขึ้นนะเนาะ <laughs> เพราะว่าผมก็อายุเยอะขึ้นแล้ว ทีนี้ผม ส่วนวิดีโอที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็จะเป็นอย่างแรกก็จะเป็นวิดีโอคลิปแรกที่ผมจะปล่อยออกก็คือเกี่ยวกับระบบ POS โปรแกรมการขายหน้าร้าน ที่ปัจจุบันนี้มีมากมาย ก็ผมก็จะรีวิวทุกโปรแกรมนะครับ เพราะว่าผมก็สืบค้นมาทุกอย่าง แล้วก็ทดลองใช้ทุกอย่างแล้ว แล้วก็จะได้แนะนำว่าอันไหนเหมาะสม ก็จะรีวิวให้นะครับ อย่างที่ 2 ก็จะเป็นรีวิวเกมสั้นๆ 5 นาทีนะครับ เอาไว้คลายเครียด อย่างที่ 3 ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับจิตวิทยา แล้วก็เรื่องสนุกๆในวัยเด็กนะครับ ที่มันห่างหายไปนานแล้ว พวกการ์ดยูกิ การ์ดแวนการ์ดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เกี่ยวกับพวกจิตวิทยาโรคซึมเศร้านะครับ ก็ ยังไงกันนะครับ ก็ ส่วนวิดีโอเก่าผมก็ยังไม่ลบนะ เพราะว่าก็แบบ <laughs> เป็นวัยเด็กๆเอาไว้ดูบ้าง ช่วงนั้นขยันมากเลยทำคลิปแบบยาวนานมาก ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปทุกวันที่ 30 ของแต่ละเดือนนะครับผม แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย